<coughs> ขอความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความสุขสวัสดีในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย กระผมนายวีระทุ่นใจได้รับฉันทานุมัติจากทางวัดศรีสว่างอุดมพร บ้านโนนป่าหว้าน ตำบลกุดผึ้ง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ให้ทำการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดโดยสังเขป และโครงการหรือกิจกรรมของวัดที่กำลังดำเนินการอยู่ วัดศรีสว่างอุดมพรได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือเมื่อ แปดสิบแปด ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันมีท่านพระครูอุดมสิริธรรม เจ้าคณะอำเภอสุวรรณคูหาเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งท่านพระครูอุดมสิริธรรม เป็นเจ้าอาวาสรูปที่ สิบเอ็ด ของวัดแห่งนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้นำพาญาติโยมชาวบ้านโนนป่าหว้าน และชาวอำเภอสุวรรณคูหา ก่อสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ขึ้น เนื่องจากศาลาหลังเก่าชำรุด ทรุดโทรม และทางวัดศรีสว่างอุดมพรเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติกิจกรรมของคณะสงฆ์เช่น การประชุมสัมมนาอบรม คุณธรรมจริยธรรมหรือการประชุมพระสังฆาธิการ ระดับอำเภอ พระสงฆ์และญาติโยมภายในอำเภอสุวรรณคูหาก็จะมาปฏิบัติกิจกรรมที่นี่อย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นศูนย์รวมกิจกรรม ระดับอำเภอ จึงมีความจำเป็นต้องสร้างศาลา ขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับกิจกรรมดังกล่าว ศาลาปฏิบัติกิจธรรมหลังใหม่นี้มีความกว้าง สิบแปด เมตร ยาว สามสิบสี่ เมตร กรณีการก่อสร้างใช้งบประมาณ สิ้นงบประมาณไปแล้วประมาณ ห้า ล้านบาทเศษ แต่ยังไม่แล้วเสร็จที่ยังค้างอยู่ก็มี พื้นศาลานะครับ ซึ่ง จะใช้เป็นพื้นหินขัดหรือหินอ่อน ซึ่งทางวัดได้ติดต่อกับนายช่างผู้รับเหมา ในราคา ตารางเมตรละ ห้าร้อย บาท พื้นที่ศาลาคิดเป็น เนื้อที่ หกร้อยสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ก็รวมเป็นเงิน สามแสนหกพัน บาท แล้วก็งานตกแต่งภายในรวมทั้งเดินสายไฟฟ้าหลอดไฟ พัดลมติดเพดานบันไดทางขึ้นศาลาทั้งสองข้าง และอื่นๆอีกที่ยังประเมินราคาไม่เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นทางวัดศรีสว่างอุดมพรจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา พร้อมที่จะสร้างถาวรวัตถุ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ปฏิบัติ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่นี้โดยพร้อมเพรียงกัน ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะมา ที่วัดศรีสว่างอุดมพรนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ สองแนวทางแนวทางหนึ่งก็คือ มาเองนะครับมาถ้ามาได้ถ้าไม่สะดวกมาก็ติดต่อทางโทรศัพท์นะครับก็มีเบอร์โทรศัพท์ ของท่าน พระครูอุดมศิริธรรมเจ้าอาวาสนะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ของท่านมคทายกคุณพ่อเดือนพิมพ์แน่น และเบอร์ที่สามก็เป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับนายมนเทียนสีหอมนะครับพี่น้องสะดวกก็ขอให้ ร่วมนะครับทำบุญ เป็นเจ้าภาพและสร้างศรัทธาร่วมกันนะครับ ทั้งสองแนวทาง หรืออีกทางหนึ่งก็คือทาง วัดนะครับได้เปิดบัญชีของ วัดศรีสว่างอุดมพรครับเป็นบัญชีของธนาคารออมสินนะครับ สาขา สุวรรณคูหานะครับก็มีหมายเลขบัญชีท้ายคลิปนะครับพี่น้องที่สะดวกก็ขอ เชิญชวนนะครับได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพ สุดท้ายนี้ก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณพี่น้องที่มีศรัทธานะครับร่วมทำบุญบริจาคด้วยกันนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณสนฐานสมบัติ มีเงินมีทองได้ทำบุญทำทานต่อไปก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันแค่นี้ครับขอบพระคุณสาธุ
บ่ลาลาให้แม่นางไก่บ่ลาลานางนวลนา ลานานางนวลนาโอ้ยนาเราคิงผมเอ้ยไปนาเราคิงเจ้าผมเอ้ย โอ้ยร้อนได้เมืองหนองบัวเป็นผู้เป็นคนต่างทางทางให้อยู่ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นหู เพิ่นหูผู้ทนสู่ต่อมาเป็นผู้กล้าสู่ต่อจนสายชีพมาไล่